ค่ะ เมื่อหมูสามชั้นมาเจอกับวัตถุดิบก้นครัวจะเกิดอะไรขึ้น นี่ <laughs> ความอร่อยลงตัวกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ ข้าวหมดหม้อกันอีกแล้วจ้า อีกหนึ่งเมนูเบิ้ลข้าวนะ แบบง่ายๆเลยค่ะสามชั้นผัดกะปิหรือสามชั้นคั่วกะปิแบบหอมๆนะ แล้วก็ความเป็นกะปิมันจะเคลือบชิ้นหมูสามชั้นจ้า นี่เลยราดข้าวสวยร้อนๆบอกเลยค่ะ ข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวอีกแล้วค่ะ ค่ะสามชั้นนะคะ นี่เลยล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นติดหนังไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณ 7 ขีดค่ะ ตอนแรกก็จะเอาครึ่งกิโลหั่นไปหั่นมาเพลินค่ะเอาค่ะ เตรียมไว้เสร็จแล้วกะปิค่ะกะปิของแต่ละบ้านชิมก่อนเนาะชิมก่อน <laughs> เอากะปิอย่างดีนิดนึงที่มันเค็มน้อยๆนะคะ หลายคนถามกันมาว่าซื้อกะปิจากที่ไหนนะคะนะส่วนมากกันก็จะใช้กะปิทางใต้ค่ะกันก็จะใช้ 1 ช้อนพูนๆค่ะเมนูนี้จะออกเค็มๆหวานๆเนาะตัดเลี่ยนด้วยลูกโดดยิงไปแบบจุกๆแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยหอมแดงซอยค่ะ สักประมาณ 10 หัวนะคะ เอาละค่ะ หลายคนสงสัยแล้วทำยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงลุ้นมากแล้วใช่ไหมไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า มาเดี๋ยวกันจะพาทำซอสกะปิแบบง่ายๆก่อนนะคะ ง่ายมาก ส่วนนี้จะเป็นแบบง่ายๆเนาะเราทำกับข้าวกินกันแบบง่ายๆ เสร็จแล้วเราเอากะปิอะค่ะ มาละลายน้ำน้ำก็น้ำปกติเลยค่ะกะปิ 1 ช้อนนะคะ การจะใส่น้ำลงไปสักประมาณ 5 ช้อนทำเป็นน้ำซอสกะปิค่ะ ของการกะปิของการมันจะเค็มไม่มาก การจะใช้เป็นกะปิตำน้ำพริก เนี่ยก็ละลายละลายกับน้ำแบบนี้เลย แล้วก็เราก็สามารถชิมก่อนได้ 1 ช้อนของการไม่พอหรือการอยากจะได้ความเข้มข้น อย่าลืมนะ ลองชิมกะปิกันดูจ้า นี่การเพิ่มไปอีกประมาณครึ่งช้อนนะ ค่ะ ละลายกะปิได้ลักษณะแบบนี้ปุ๊บ การก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ลงไปในซอสกะปินะคะ สักประมาณ 1 ช้อนแบบไม่พูนน้ำตาลที่การใช้ของการเป็นน้ำตาลโตนดแท้นะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บได้ค่ะ ละลายผสมแล้วก็ลองชิมรสดู มันจะรสชาติมันจะออกเค็มๆหวานๆเนาะนี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย แค่ละลายซอสก็น่ากิน <laughs> หอมมากเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ซอสกะปิแบบง่ายๆแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือผัดดูหน้าตาดูความน่ากินกันจ้า กระทะตั้งเตาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอาสามชั้นนะคะ มาเจียวก่อนจ้า เติมน้ำเปล่าค่ะ ไปสักเล็กน้อย นี่นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ น้ำเริ่มงวดแห้งแล้ว ค่ะ การก็จะเบาไฟลงใช้ไฟกลางๆค่ะ ทีนี้จะเจียวให้สามชั้นมีความเหลืองสักเล็กน้อย พอน้ำแห้งปุ๊บน้ำมันก็จะมาแทนที่เลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนเนาะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงอ่ะกระทะมันจะไหม้ นี่ค่ะสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ ค่ะแล้วก็น้ำมันค่ะการก็จะเจียวให้น้ำมันนะออกมาพอที่จะเจียวหอมซอยได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ กานต์ก็เจียวมาน้ำมันนะออกมาพอละที่จะเจียวหอมแดงนะคะ แล้วก็ลักษณะของสีหมูอะค่ะ ได้ประมาณนี้พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วกานต์ก็จะเอาหอมซอยค่ะ ลงมาเจียวเลย เจียวให้หอมแดงนะ มีความหอม เนี่ย กันหมูสามชั้นขึ้นไปไว้ข้างกระทะ หรือจะตักออกก่อนก็ได้นะคะ ของกานอะกันเลย กันไว้ข้างกระทะแบบนี้ก่อน แล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะถ้าหอมแดงสุกอะมันจะมีความแบบใสๆขึ้น เนี่ยค่ะ แล้วก็เจียวให้มันส่งกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมมาเตะจมูกเราอะค่ะ นั่นแหละ เป็นอันใช้ได้ ไม่ต้องเจียวให้แบบว่าเหลือง เนี่ย หอมยัง หอมแล้วนะ <laughs> เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ตลบหมูสามชั้นลงมาค่ะ แล้วก็ผัดต่อ นี่ เอาค่ะ หอมแดงหอมเต็มที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา นี่ซอสกะปินะคะ ที่เราทำเตรียมไว้ละลายน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไป ค่ะ ทีนี้เราก็จะผัดจ้า ผัดให้ซอสกะปินะคะ มันเคลือบหมูสามชั้นเลย ค่ะ ตอนนี้นะ มันยังจะมีความแบบว่าฉ่ำๆน้ำอยู่ การจะผัดให้ตัวซอสกะปิอะค่ะ มันแห้งแล้วมันก็เคลือบไปกับหมูสามชั้นเลย นะ มันก็จะมีความแบบ ฉ่ำๆวาวๆ ค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ เหยาะน้ำมะนาวลงไปสักประมาณ1ช้อนชา มันจะทำให้รสชาติอะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบีบลงไปประมาณ1ซีกอะค่ะ เนี่ย มันจะทำให้รสชาติเค็มของกะปิอะ มันจะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น นี่ประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วทีนี้เราก็ มาใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ <laughs> ลืมใบมะกรูดฉีกวิ่งไปเอาใบมะกรูดฉีกมาเพิ่มความหอมนะคะ ลูกโดดค่ะ ตัดเลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า สามชั้นผัดกะปิหอมนุ่มระมุนระไมละลายในปากต้องแบบนี้เลยค่ะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แค่กะปิก็กินขาดแล้วค่ะ ลองมาทำแบบนี้นะคะ รับรองไม่มีความเลี่ยนให้หลงเหลือเลยจ้า เพราะเรามีลูกโดดนะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะกะปินะคะ มีความเคลือบชิ้นหมูทั้งชิ้นแบบนี้เลย โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ